เรื่องนายกรัฐมนตรีก็ พูดกันมาตั้งแต่ต้น ว่าพิธาไม่มีวันจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นการแก้เกมนะครับเป็นรายวันเนี่ย แน่นอนที่สุดบางวันก็แก้กันหลายเกม
อืม
เพราะนี่นะครับในวันนี้เราพูดกันเมื่อวานว่าการ เลือกนายกรัฐมนตรีในสภานี่ก็เป็นครั้งแรก
ค่ะ
นะครับที่มีการ
ให้อภิปราย
ให้อภิปรายถึงคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามวิสัยทัศน์ ซึ่งบรรยากาศนี้ก็ไม่เคยมีแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นยุทธวิธี
อืม ค่ะ
แต่ว่ายุทธศาสตร์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าโหวตให้ตายก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคะแนนก็เนี่ยมันก็ไปเต็มวันนี้ก็เต็มกลืนแล้วนะครับถึงสิบสาม
ใช่
ถ้าต้องการจะชนะก็ขาดอีกห้าสิบสอง ที่ต้องการเสียงจากสว นะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าสวลาออกคน นะครับบางคนก็ตรรกะว่า ครั้งนี้ได้สิบสามครั้งหน้าจะได้เพิ่มจากคนที่เขาไม่เข้าไปห้องประชุม
อืม
นะครับอีกประมาณสี่สิบห้าคน
สี่สิบค่ะ สี่สิบกว่า
ดังนั้นเนี่ยนะครับใครคิดตรรกะอย่างนี้นี่คุณจะเข้าใจอะไรผิดทั้งหมด เพราะสิบสามคนก็ให้รักษาไว้ได้ เพราะว่า นะครับอย่าไปคิดเอาเพิ่ม คือคิดได้ตรรกะเวลาที่นักวิชาการเขาจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ถ้าคิดอย่างนี้ว่าครั้งแรกได้สิบสามครั้งที่สองต้องได้ยี่สิบหกครั้งที่สามก็สามสิบเก้าเรียงกันไป คือมันไม่เป็นสูตรคณิตศาสตร์อย่างนั้นเหมือนกับการโทรไปสำรวจนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันนี้อย่างไรก็ตาม เราก็มองเห็นปลายทางว่ามันยาก
อืม
และจะยากมากยิ่งขึ้นตามลำดับด้วยเหตุที่ว่า เอาเรื่องว่าจะนัดโหวตได้ตามกำหนดระยะเวลาหรือเปล่า
วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ถูกต้อง
ค่ะ
เพราะว่าแน่นอนที่สุดนั้น ผมเชื่อว่าอาจารย์วันนอร์เองฐานะประธานรัฐสภาเนี่ย รวมกระทั่งรองประธานรัฐสภาด้วยก็คงจะนัดผู้เกี่ยวข้องมาหารือกัน เพราะแน่นอนที่สุดถ้ายังไม่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ย แล้วนัดโหวตและก็มีการเสนอคนเดิมเข้าไป ก็จะถูกยื่นตีความนะครับ ว่าเป็นตีความตั้งแต่เป็นยติ นะครับว่าเสนอแล้วเนี่ยถ้าจะเสนอใหม่ต้องสมัยต่อไป นะครับหรือแม้แต่กระทั่งว่าประธานสภาจะอนุญาตเมื่อมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการต่อสู้แตกทางความคิดกันอยู่แล้ว และก็หนีไม่พ้น ที่จะต้องใช้ในการโหวตว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต
อืม
ให้เสนอซ้ำหรือไม่ แน่นอนที่สุดนั้นนะครับเสียงก็ยังอยู่คือหมายความว่า วุฒิสภาบวกกับหนึ่งแปดแปดจะเป็นเสียงข้างมาก นะครับสามหนึ่ง
อืม
สามหนึ่งสองเหลือสามหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นเสียงข้างน้อยต่อให้บวกอีกสิบสามวันนี้เนี่ย ก็มิได้หมายความว่าครั้งหน้าเขาจะบวกให้ต่อให้บวกก็ยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจะโหวตครั้งที่สองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าวันที่สิบเก้าเนี่ย ยังยืนยันในระเบียบวาระเดิมหรือไม่ ตามการนัดหมาย เพราะโดยหลักเนี่ยนะครับคนเป็นประธานสภาเนี่ย แน่นอนเขาก็ต้องชวนแล้วก็มาถามกัน
อืม
นะครับมีเหตุเปลี่ยนแปลงไหม นะครับถ้าโหวตเหมือนเดิมจะโหวตไปทำไมเล่า
อืม
นะครับมันมันเป็นเป็นเหตุผลที่สามารถพูดคุยเจรจาผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวแทนกันทั้งทั้งสามฝ่าย
สามฝ่ายค่ะ
นะครับสสทั้งสองซีก
ค่ะ
และก็
สว
สว ดังนั้นเนี่ยนะครับสมมุติว่าเอา เดินไปโหวตผลลัพธ์ก็ไม่เปลี่ยน หรือแม้แต่กระทั่งถัดจากนั้นจะเปลี่ยนแปลงแคนดิเดตนายกมายังพรรคเพื่อไทย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตัวเลขอาจจะวูบวาบบ้าง
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ไม่สามารถข้ามเส้น สามร้อยเจ็ดสิบหกได้อยู่ดี คือถ้ายอมรับทางการเมืองข้อนี้เนี่ยนะครับที่เหลือมันเป็นทักษะ เป็นวิธีการอธิบายการพูด เหมือนกับการอภิปรายนะครับตอนช่วงชิงประธานสภาพูดอย่างเลือกนายกพูดอย่าง หรือแม้แต่กระทั่งความมั่นใจของบรรดาแกนนำของพรรคก้าวไกลที่ยืนยันว่าบัดนี้ได้เสียงครบสวตามจำนวนแล้วก็ตาม
อืม
ทั้งที่เราก็บอกว่ามันมันยากมากและก็ท่วงทำนองมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ดังนั้นการเมืองรอบนี้เนี่ย เราต้องดูอย่างอย่างเข้าใจ
ค่ะ
นะครับดูอย่างอดทน และก็รอจุด นะครับที่จะเป็นจุดพีคของสถานการณ์ วันนี้เนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง มวลชนของพรรคการเมืองเนี่ย โดยบทเรียนยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ
อืม
เราต้องทบทวนประวัติศาสตร์เรื่องจำนวนเสียงที่มักจะถูกหยิบยกนำมาอ้างทุกครั้งเนี่ย
ค่ะ
พรรคไทยรักไทยเคยได้สิบเก้าล้านเสียง มีสมาชิกพรรคถึงสิบสี่ล้านคน
อืม
วันยึดอำนาจสิบเก้ากันยาปีสี่เก้าออกมาต่อสู้ไม่ถึงสิบเก้าคน
อืม
แม้กระทั่งตอนคุณยิ่งลักษณ์ได้สิบหกล้านเสียง ก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างก็ตัวไม่รอดเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ก้าวไกลได้ สิบสี่ ล้านก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณพิธาไปไม่ถึงฝั่งฝันแล้วเขาจะออกมาทั้งหมด
ก็ คือ คือสิบเก้าล้านสิบหกล้านนี่ก็เป็นความพิสูจน์เรื่องการจัดความสัมพันธ์
อืม
ระหว่างคนไปลงคะแนน นะครับกับนักการเมือง ว่ามีความสัมพันธ์ถึงขั้นจิตวิญญาณที่ร่วมเป็นร่วมตายกันหรือไม่ เพราะเนี่ยนะครับกระบวนการประชาชนเนี่ย ที่มันมาจัดการเนี่ยนะครับทุกภาคฝ่ายมาจัดการภายหลัง แต่ว่าเนี่ยนะครับครั้งนี้ก็พยายามก็จะเข้าใจกันว่า เมื่อมีคนมาเลือกด้วยคะแนนที่เป็นธรรมชาติไม่มีใครปฏิเสธ นะครับเรื่องกรณีพรรคก้าวไกล และก็จะสำแดงผ่านมวลชนโดยฉับพลันทันด่วน ตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งวันนี้เนี่ย นะครับตัวเลขยังไม่ได้ จำนวนคน ยังไม่ปรากฏเพียงพอแต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตจะทำไม่ได้นะแต่เอาเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับที่สิบสี่ล้านเสียงเนี่ย ยังไม่ได้สำแดงอิทธิฤทธิ์อะไร
อืม
เพราะว่าถ้าสิบสี่ล้านเสียงได้สำแดงเนี่ย นะครับคือหมายความว่าต้องการไปลบประวัติศาสตร์สิบเก้าล้านเสียงสิบหกล้านเสียง ซึ่งไม่มีความผูกพันใดๆเนี่ยนะครับกระบวนการประชาชนนี่มาจัดเอาภายหลัง
อืม
แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนไปใช้สิทธิที่เลือกตั้งกับนักเลือกตั้งเนี่ย มันยังไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้เนี่ยนะครับถ้าประชาชนผูกพันกันถึงขั้นสุดเนี่ย วันนี้ต้องสำแดงในสภาเนี่ยเข้าไปประชุมไม่ได้แล้วนะ
ใช่
หรือไม่เข้าได้ก็ออกมายังไม่สะดวกแล้ว ไม่อยู่ในสถานการณ์อันนี้แต่ไม่ได้หมายความว่า มันจะอยู่ในสถานการณ์นี้ตลอด นะครับถ้ามันไม่มีจุดนะครับจุดพลิกผันทางการเมือง ซึ่งจะต้องดูถัดจากนี้ไป
ค่ะ
เพราะหลังจากนี้เนี่ยกรณีของพิธาเองเนี่ย ในการสู้เพื่อโหวต ในรอบที่สองเนี่ย
ค่ะ
และในขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของตัวเองในศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
จะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
เรื่องแรกนี้นะครับที่กกต.ส่งเรื่องไปเนี่ย นะครับ
หุ้นสื่อ
เรื่องหุ้นไอทีวีเนี่ย แน่นอนที่สุดศาลรัฐธรรมนูญก็แจ้งเพียงแค่ว่า ยื่นส่งและก็ประทับรับตามธุรการ แต่ยังไม่ได้มีการพิจารณา ในวันพุธหน้าก็ต้องมีการประชุม
ค่ะ
ว่าจะพิจารณาว่าจะรับเรื่อง ไว้พิจารณาหรือไม่รับคำร้องหรือไม่ และถ้ามีมติรับคำร้องเนี่ย จะสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สส ตามคำร้องของกกต.หรือไม่ ไอ้นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ประเด็นต่อมานี่นะครับเรื่องกรณีล้มล้างการปกครองเนี่ย
อืม
กรณีการใช้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองในการหาเสียงเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยในกรณีอื่นในลักษณะเดียวกัน นะครับซึ่งคำวินิจฉัยผูกพันกับทุกองค์กรนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะครับดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่านี่นะครับเคยวินิจฉัยแล้ว และที่สำคัญที่สุดนั้นถ้าลงดาบจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับใหญ่กว่าหุ้นไอทีวีนะ
อันอันนี้จะโดนทั้งพรรคเลยไหมคะหรือว่ายังไง
คือหมายความว่าอยู่ที่พลานุภาพเขาต้องการขนาดไหนถ้าต้องการทั้งพรรคก็ไปทั้งพรรคเพราะใช้ในการหาเสียง
อืม
เพราะฉะนั้นมันแรงมากกว่ากรณีของคุณพิธา ในกรณีในกรณีแรก
อืม
และก็สังเกตได้ว่า ในการเดินเกมเนี่ยนะครับ คนมุ่งไปสู่กรณีที่กกต.ส่งเรื่อง นะครับหุ้นไอทีวีไปยังศาลรัฐธรรมนูญ แต่ของจริงคือของที่ศาลรัฐธรรมนูญแถลงเนี่ย คือเรื่องล้มล้างการปกครองนะ เพราะฉะนั้นตอนนะครับตอนเรื่องเนี่ยตอนสายๆในการตอบโต้ก็ตอบโต้เรื่องเดียว
อืม
นะครับแต่ว่าเป้าหลักก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นะครับซึ่งมันใหญ่กว่า ดังนั้นเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อไปเนี่ย ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญให้เวลาสิบห้าวันในการทำคำชี้แจง อาจจะขอขยายระยะเวลาก็ไม่เกินสิบห้าวันอีก แต่ทุกอย่างมันเร่งรัดเข้ามา
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าวันพุธหน้า รับเรื่องกรณีหุ้นไอทีวีเนี่ยมาพร้อมกับการสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย แน่นอนที่สุดนั้น ในการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีก็จะเริ่มมีปัญหาแม้ว่ายังมีคุณสมบัติอยู่นะ
อืม
แต่ว่าสถานะต่างๆก็จะเริ่มถดถอย
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับบรรดาสวทั้งหลายเนี่ย แน่นอนที่สุดเขาก็จะหาเรื่องตีกันเชียงนะ
อืมหมายถึงเสียงที่สนับสนุนณวันนี้ใช่ไหมคะอ่า
สิบสามเสียงเนี่ย คือใครคิดว่าจะได้เพิ่มนะแต่ว่าต้องไม่ลืมว่าบัดนี้นี่เป้าหมายเห็นชัดแล้ว
อืม
และเมื่อเป้าหมายเห็นชัดเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ว่าถ้าคุณทำไม่ได้ ก็ลาออกแบบ นะครับสวผู้หญิงคนคุณเรนูที่ลาออกไปเนี่ย
อ่าที่เราออก
หรือว่าครั้งหน้าเนี่ยนะครับจะต้องแสดงปฏิกิริยาใดๆดังนั้นใครเห็นวาดหวังว่าจะเห็น มีเสียงสวเพิ่มขึ้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยเพราะนี่นะครับการเปลี่ยนแปลง จำนวนให้ถึงเป้าหมายสามเจ็ดหกนั้นมันจะมาทางเดียวเท่านั้น
อืม
นะครับก็คือทางสว
หรือแบบที่คุณชาดาได้มีการอภิปรายได้ไหมคะถ้าก้าวไกลยอมที่จะถอยในการแก้หนึ่งหนึ่งสองเขายอมที่จะโหวตสนับสนุนให้โดยไม่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเลย
คุณชาดาเขากล้าเล่นหมดหน้าตักเพราะเขารู้ว่าก้าวไกลก็ไม่มีทางจะยอม
อืม
เหตุผลก็คือหมายความว่า ก้าวไกลเองเนี่ยนะครับใช้เรื่องนี้ในการประกาศจุดยืน ในเรื่องของการหาเสียงการประกาศความเป็นตัวตน ทั้งปวง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทันทีที่ ถ้าก้าวไกลไปยอมตามที่คุณชาดาพูดเนี่ย นะครับมวลชนที่หน้าสภาก็หายวับไปกับตานะ
อืม
เพราะหมายความว่า คุณต้องการตำแหน่งมากกว่าสิ่งที่คุณประกาศให้ฉันเชื่อ
อืม
นะครับอารมณ์ฟิลนั้นเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ชาดาเขาเป็นคนเป็นนักเลงเขาใจใหญ่เขาก็เทวัดใจเลย
ค่ะ อืม
เออถ้าคุณกล้าผมก็กล้า
อ่ากาโหวตไม่เป็นพรรคร่วมด้วยแต่ว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคุณคุณพิธาได้มีการให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเพราะนักข่าวเนี่ยถามถึงประเด็นว่าจะปรับหรือเปล่าเรื่องการถอยหนึ่งหนึ่งสองคุณพิธาบอกว่าเราสัญญากับประชาชนไว้อย่างใดก็ต้องทำอย่างนั้นซึ่งก็เป็นอย่างที่คุณจตุพรว่า
นะครับ ก็ ก็ก็โดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับมันเป็นหมากที่มันถอยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าถอยไปอย่างที่บอก มันเสียสถานะแห่งความเป็นตัวตน
อืม
นะครับที่เดินมาถึงจุดนี้
อืม
นะครับมันก็ต้องเดิมพันกับสิ่งที่ที่ตัวเองประกาศก็ผลลัพธ์ก็จะเห็นตามลำดับพูดง่ายๆว่าต้องตายไปกับตัว เพราะทันทีในการเมืองในลักษณะพรรคที่ต้องการกระแสเนี่ย แน่นอนที่สุดการรักษากระแสก็คือการดำรงในสิ่งที่ประกาศ
อืม
แม้ว่าจะมีการพยายามใช้ถ้อยคำที่มันซอฟลงอะไรก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่า ถามว่าคนที่เป็นวุฒิสภาหรือหรือบรรดาสสซีกหนึ่งแปดแปด ก็ไม่มีใครที่จะไปเชื่อในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นคุณชาดาเนี่ยนะครับเขาก็รู้เหมือนกัน นะครับและเขาก็รู้ว่าทางนี้เนี่ยไม่มีทางจะกล้าหันหลังกันในเรื่องนี้
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะอธิบาย คำว่าวุฒิภาวะ นะครับเรื่องที่จะนำมาพูดในที่ประชุม ซึ่งความเป็นจริงบางบางทีก็ถึงขนาดบางคนไปพูดว่าอย่างไรเสียงก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าปัญหานั้นก็คือว่า เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายไม่อาจที่จะยอมรับได้ก็กลายเป็นประเด็นหลักไป
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับครั้งหน้าอย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้ก็จะสลัดไม่หลุด
อืม
นะครับเพราะเป็นของติดตัว
ค่ะ
นะครับก็คือประกาศมายาวนาน มันเป็นจุดขายอะ
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า ตัวเองประกาศยืนยันอย่างนี้จนกระทั่งเกิดด้อมเต็มกันไปหมด นี่คือหัวข้อหลักเช่นเดียวกับการมีลุงไม่มีเราอะ
อ่า
เพราะเพราะถ้าถอยเรื่องนี้ก็ไปอยู่กับลุงได้
อืม
ใช่ไหมก็ก็ไม่มีก็คือหมายความว่านะครับความเป็นตัวตนก็จะสูญสิ้นพินาศสิ้น
อืม
นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง
ถอยไม่ได้
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมเชื่อว่าก้าวไกลโดยเฉพาะคุณพิธาเนี่ย
ค่ะ
ไปยากอยู่แล้ว
อืม
นะครับยากมาตั้งแต่ต้น เพียงแต่ว่าไม่ยอมรับความเป็นจริงกันบรรดากองเชียร์เนี่ยก็ขัดใจพวกเราทุกวันนะ
ค่ะ
นะครับเพราะเราเป็นคนพูดว่าอย่างไรก็ไม่ได้เป็น เขาต้องการได้เสียงว่าได้เป็นแน่ๆ
อืม
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนตามที่เห็น
อืม
แต่ว่าวิธีการการจัดจังหวะอะไรกันนั้นเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเป้าหมายยังดำรงอยู่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง